เฮ้ย
ตรงไปเลยตรงไป
มึงกับกูอีกแก
นั่นแหละตรงไป กูบอกว่าอย่าจี้
แป๊บหนึ่งนะใคร ของออกอะ
เอ๊ะผีผีผี
ไอ้เกียร์นี่ก็เอาเพชรออกหมดเลย
มันมีล็อกเกอร์สองอันเข้าอีกตู้
มันเปิดล็อกเกอร์เป็น ทำไมอะหรือเพราะมันเห็นตอนเข้า
มึงได้ปิดฝาล็อกเกอร์หรือเปล่า
กูปิดแล้วตืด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 
มึงอยู่เทคเหรอ
เฮ้ยของดีนี่หว่าเอาไปยิงไอเตยดิ
มึงอยากขึ้นเนี่ย
ให้เอาบ้าง
ขึ้นมา
เอา
คาตูชิโน่
เดี๋ยวเรามีเวลานะ
อย่านะอย่านะเดี๋ยวไม่ผ่านอีกนะกูโบ๊ะกระบาลแด
คาปูชิโน่
น้อง
แยกเลยนะ
น้องคะมาดิคนเดียว
ครับ
ไอ้เหี้ยโอ้ยแล้วอาเกม
เตยร้องเพลงดิ
โอ้ย อย่ามาฝนเทลงมา ซานตา
Dancing on your leg
ค่ะแต่ผมชุดใจพี่ได้ครับ
เพราะมากเพราะมากเพราะมากเก่งมาก
ชะลูอยู่ที่แกงเอาไหม
เจอแล้วตรงนี้มี
อ๋อ
ว้าวเฮียแล้ววะเฮียแล้ววะกูตกใจเวนเอ้ยกูวิ่งไปแบบไม่ได้คิดอะไรตัว
555,500 ก็ได้ คุณเตง
มา
อะไร
5,500
ขอขี้หู
นามิแอบในตู้แล้ว ไม่เห็นมีฟิลเลย
ห้องไฟอยู่นี่
เอ้ยมันมาเหรอ
เนี่ยใส่ไปอันหนึ่งแล้ว
อะไรวะ
อ๋ออีชี่ตกใจไอ้สัส
โอ้โห
กูนึกว่าเอลซ่ามา
มึงเราต้องมาปีน
นึกว่าเอลซ่ามา
พากูเอาตังค์ไปเก็บก่อนดิ
สวัสดีครับ
แล้วมันมีอะไรไหมวะเนี่ย
สวัสดีครับมาหาใครครับ
มา
สวัสดีครับมาหาใครครับ
หาคนชื่อเตยครับผมเห็นเขาใส่ชุดเขียวๆเข้ามาในห้องนี้คุณเห็นบ้างหรือเปล่า
อ่า ไม่มีนะครับไม่มีใครใส่สีเขียวเลยครับ
โอเคครับ
งั้นที่พี่บอกว่าฟิลโลสามอันอ่ะ
พี่เห็นเหรอครับ
เราต้องไปห้องมีแต่ไฟมีแต่ไฟ
ผม ไม่เห็นใครใส่สีเขียวเลยครับพี่
มึงประตูเปิดไม่ได้
เรียบร้อยครับ
จริงๆมึงไปเปิดดิ
ไอ้เหี้ยพวกนี้โดนแล้วไม่ออกมาแล้ว
ก็ครั้ง เอ้า
เอาอะไร
มันต้องมีไฟมันถอดฟิว
กูถอดฟิวเข้าห้องนี้ไฟกันแล้ว ห้องหนึ่งเหี้ยห้องหนึ่ง
กูเล่นอยู่
พี่ครับพี่ครับ
ห้องหนึ่งฝั่งนี้อีกฝั่ง
หนึ่งหรือสอง
พี่ครับพี่ครับ
หนึ่งหนึ่ง
ประตูเปิดไม่ได้ครับพี่
การแสดงที่
มันเปิดแล้วมันเลยไปแล้ว
มัวแต่เล่นไอ้สัตว์
555 ขอร้อง
พี่ครับพี่ครับ
ออกได้ไหมน่ะ
ประตูเปิดไม่ออกครับ
ฝึกหัดโดนจับครับ 5,000